สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ Conference Board เผยความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐกุมภาพันธ์ต่ำกว่าคาดการณ์ดัชนีดิ่งจากเดือนก่อนรุนแรงสุดตั้งแต่สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และปรับตัวลง สาม เดือนติดต่อกัน สาเหตุหลักเพราะชาวอเมริกันไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าจะยังมีงานทำในอนาคต ข้อมูลล่าสุดยิ่งตอกย้ำแนวโน้มเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกดูเหมือนเข้าสู่ขาลง เศรษฐกิจสหรัฐเริ่มอ่อนแรงตามสมมติฐานในกลยุทธ์รายสัปดาห์ฉบับเก่า สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า และเราเขียนย้ำเรื่องนี้เอาไว้อีกครั้งใน Weekly เมื่อวันจันทร์ ตัวเลขเศรษฐกิจช่วงหลังเลือกตั้งสหรัฐอาจถูกบิดเบือนไปในทางสูงกว่าคาด จากการเร่งสั่งซื้อสินค้าเพื่อกักตุน รวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องก่อนคุณทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี นโยบายคุณทรัมป์ไม่น่าดันเงินเฟ้อขึ้นมากเท่ากับที่ตลาดกังวล หากกระแสวิตกประเด็นนี้เริ่มคลี่คลายลง ดอลลาร์ก็น่าจะอ่อนค่า ยิวพันธบัตรสหรัฐย่อลง ช่วยเพิ่มสภาพคล่องแก่ตลาดการเงินโลก ส่งผลดีต่อการลงทุนโดยภาพรวม ตลาดคาดเฟดลดดอกเบี้ยได้ สอง ครั้งในปีนี้ ล่าสุดค่ะ Fed Watch ทู สะท้อนช่วงเวลาลดครั้งที่ สอง เลื่อนใกล้เข้ามาเป็นเดือนกันยายน เดิมตุลาคม แถมปี สองพันยี่สิบหก น่าจะลดได้อีก สอง ครั้งจากเดิมครั้งเดียว Financial Conditions ผ่อนคลาย น่าจะช่วยสนับสนุนให้ธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี ลดดอกเบี้ยได้ไม่ยาก เรายืนยันการเข้าซื้อสะสม เค ที เอ Shares ฉวยจังหวะปัจจุบันตลาด onshore ยังคง laggard มุ่งเก็งโอกาสที่ พี บี โอ ซี อาจตัดสินใจลดดอกเบี้ย และหรือลด Triple R ได้ไม่ช้า ขณะควรถือ เค ที China Let Profits Run ต่อไป เพราะมองว่าเป็นการลงทุนที่ดีในระยะยาวค่ะ เรามองตลาดสินทรัพย์เสี่ยง สอง วันต้นสัปดาห์พักฐานอย่างมีสุขภาพดี หรือ Healthy Consolidation ตามขั้นตอน เมา อาเจียน ส่าง โดยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอลงจุดกระแส Recession Trades ก่อความผันผวนเห็นได้จาก วิกซ์ สูงกว่า ยี่สิบ ตลาดเข้าสู่สภาวะเมาทุบสินทรัพย์เสี่ยงร่วงลงแทบทั่วทั้งกระดาน หลังจากนั้นสถานะลงทุนที่เสี่ยงสูงเกินไปหรือใช้ leverage น่าจะโดน liquidate ไปมากแล้วเมื่อคืน เปรียบเสมือนการอาเจียน เช้านี้ตลาดเลยเริ่มส่าง หลายสินทรัพย์ทยอยฟื้นตัวจากระดับราคาสำคัญสำคัญ ดังนั้นจึงน่าจะทยอยกลับเข้าลงทุนได้แล้วค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดสามเก้า จุด ลบ สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยถูกแรงกดดันจากภูมิภาคกังวลสงครามการค้า พร้อมกับปัจจัยในประเทศ ทั้งโปรแกรม trading shortage รวมทั้งการไถ่ถอน แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนด ประกอบกับขาดความเชื่อมั่น ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าสุดเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นในภูมิภาค ตลาดยังมีความกังวลต่อนโยบายกำแพงภาษีของสหรัฐ ประกอบกับราคาทองคำโลกย่อตัวลงในระหว่างวัน ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบที่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือน หลังประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ยืนยันจะบังคับใช้มาตรการเก็บภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาตามกำหนดการเดิม นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันสอง ร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลงนำตลาด หลังจากมีรายงานว่าคณะบริหารของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์วางแผนที่จะควบคุมการลงทุนจากจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคาร แต่ NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนลบติดต่อกันเป็นวันที่ สี่ หลังมีรายงานว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐร่วงลงอย่างหนักในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก จุด บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดสองห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบหกจุดสามเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคาร โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มธนาคารและกลุ่มเฮลท์แคร์ ซึ่งช่วยชดเชยการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบจุดสองเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันหกร้อยหกสิบแปดจุดหกเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังมีรายงานว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐร่วงลงอย่างหนักในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ นอกจากนี้ค่ะดอลลาร์ยังปรับตัวลงตามทิศทางของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันอังคาร ลบไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบแปดดอลลาร์เก้าสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐและเยอรมนีทำให้นักลงทุนกังวลว่าอุปสงค์พลังงานอาจจะชะลอตัวลง นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันหลังจากมีสัญญาณบ่งชี้ว่าการผลิตน้ำมันในหลายประเทศมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์สองเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันจันทร์ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมมติเดือนเมษายน ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันเก้าร้อยสิบแปดดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะ ยอดขายบ้านใหม่เดือนมกราคม และสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ